สวัสดีค่ะ ชื่อลูน่าค่ะ หนูเป็นบาร์บี้ของคอดียะค่ะ เฮ้ย หยิบยาก จึ๊บ อันนี้เป็นชุดใส่อะเปลี่ยนใส่ เอ้ย เปลี่ยนอาบน้ำค่ะ เฮ้ยหยิบยากจังแต่ละชุด ชุดที่สองเป็นเป็นชุดใส่ไปงานเต้นรำหรืองานที่เพื่อนๆเชิญค่ะ โอ้โหมีแต่คนมัน
มันแต่งอย่างไม่มี
เออ ส่วนกระโปรงตัวนี้ใส่คู่สส่วนกระโปรงตัวนี้ใส่คู่กับชุดไปทำงานค่ะ ชุดสุดท้าย ส่วนชุดนี้เป็นชุดใส่ไปทำงานค่ะ บ๊ายบาย
โอเคสำหรับวันนี้บาร์บี้บายมาตอนนี้บาร์บี้ไมไมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>